สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะเป็นพุทธศิลป์ ที่จำลองมาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย องค์นี้มีวรรณะออกไปทางสี น้ำตาลแดงนะฮะ ก็อาจจะมีการ ใช้ว่านสบู่เลือดผสมลงในมวลสาร จึงทำให้เกิดมีลักษณะของสีน้ำตาลแดงเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนจาก รอยแตก แล้วก็ปูนที่งอกขึ้นมา ด้านหลังก็มีร่องรอยของปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา พระยุคปลายสังเกตได้จาก อันดับแรกมองที่เส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกนะฮะองค์นี้มีครบ ทั้งด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ การนั่งเราจะเห็นสันหน้าแข้งคมนะฮะและเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา ฐานสิงห์ปลายฐานจะเชิดขึ้นนะฮะแล้วก็ จะแอนตกท้องช้างเล็กน้อย ส่วนฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่าแล้วก็มีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะฮะซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ พระลักษณะที่มีสีสันแบบนี้นะฮะเราจะตีเข้าเป็นพระสัตตสิริก็ได้นะฮะพระสัตตสิริหมายถึง พระที่มีสีประจำดาวต่างๆหรือสีประจำวันนะฮะ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะครับองค์นี้มีลักษณะสีน้ำตาลแดงก็ตีว่าเป็นสีของดาวพระอาทิตย์ก็ได้นะครับ พระสัตตสิริ วัตถุประสงค์ในการสร้างก็คือเพื่อให้คนที่ต้องการบูชา ดาวต่างๆนำไปใช้บูชาอย่างเช่นสีแดงองค์นี้นะฮะก็บูชาดาวพระอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดปีชวดปีวอก หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือคนที่เกิดเดือนหนึ่ง เดือนเก้านะครับ แต่ว่าคนที่เกิดปีนักษัตริย์อื่นก็สามารถนำไปใช้ได้ อย่างเช่นคนที่เกิดปี มะโรงนะฮะใช้สีแดงของดาวพระอาทิตย์ก็ทำให้ เป็น สีสมบัติ ก็คือมีคุณงามความดีแล้วได้สมบัติพระสถาน ที่เกิดจากคุณคุณงามความดีนั้นนะครับ ด้านข้างนะฮะตรงขอบพระก็ ยังมีรอยปีรอยแยกเล็กน้อยนะฮะพระองค์นี้ น่าจะกดพิมพ์ จากแม่พิมพ์สำเร็จ ก็คือกดปั๊บก็ออกเป็นองค์พระเลยไม่ต้องมาตัดขอบพระอีกแล้วนะครับ เป็นลักษณะของพระยุคปลายที่พัฒนาแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับ ด้านในเราก็เห็นองค์พระงดงามนูนเด่นนะครับ กดพิมพ์ได้ลึก ภาพด้านขวามือของท่านเราจะเห็นเส้นชายจีวรชัดเจนนะฮะแล้วก็รูปร่างของพระบาทซ้าย นะครับ ฐานสิงห์เชิดขึ้นนะฮะงดงามมาก ฐานล่างสุดเห็นร่องรอยยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจนนะครับ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่งดงามสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ กดพิมพ์ได้ลึกเส้นสายไม่มีขาดเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังกระดานนะฮะแล้วก็พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดแรงก็แสดงว่าพระ องค์นี้ถูกสร้างในวาระพิเศษนะครับ สภาพของพื้นผิวนะมีปูนงอกขึ้นมาคุมหนานะครับ ด้านหน้านะฮะ พิมพ์ทรงงดงามนะฮะหัวไหล่ วงแขนค่อนข้างสมดุลนะฮะ เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะผิวไม่ราบเรียบนะฮะ ประเดี๋ยวเราดูด้วยกล้องกระขยายสูงก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง ด้านหลังนะฮะมีปูนงอกขึ้นมาแทรกตามพื้นผิว มีทั้งหนาทั้งบางนะฮะมีทั้งงอกเก่าและงอกใหม่นะฮะถึงแม้พระจะมีสีอะไรก็ตามปูนที่งอกขึ้นมาก็เป็นสีขาวนะครับ อันนี้ชัดเจนว่าในส่วนผสมของพระสมเด็จ ส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ ส่วนเรื่อง ที่มีการถ่ายทอดเรื่องของเนื้อพระสมเด็จว่าเป็นเนื้อแบบนั้นแบบนี้ก็อยู่ที่ จินตนาการจากภาพที่มองเห็นนะฮะตลอดจนบันทึก ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของมวลสารอย่างเช่น มีบันทึกว่า ผสมว่านสบู่เลือดนะฮะก็เรียกว่าเนื้อลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือด อันนี้มีผลึกสีเหลืองนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ บางทีอาจจะเป็นผลึกแคนไซต์และมีสีสันลักษณะ แบบนี้ตามธรรมชาติของสภาพแวดล้อมนะครับ มีก้อนมวลสารด้วยนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้นๆนะฮะค่อนข้างจะหนา ตามขอบด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ปูนงอกขึ้นมาจากในเนื้อนะฮะสังเกตได้จาก พื้นผิวตรงนี้นะครับ เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนเนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่ราบเรียบนะครับ พื้นผิวก็มีปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์ ฐานล่างสุดด้านขวานะฮะหัวฐานตัดเฉียงเล็กน้อย พิมพ์นี้ปลายไม่งอนนะฮะปกติถ้าเป็นพิมพ์ลงคุดปลายยังงอนเล็กน้อยนะครับ หัวฐานด้านซ้ายจะตัดตรงกว่านะฮะผิวก็มีสูงมีต่ำชัดเจนนะครับ หัวฐานสิงห์ด้านซ้ายข้างบนเป็นฐานบัวนะฮะ หัวฐานสิงห์ด้านขวา หัวเข่าขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย หน้าแข้งเป็นสันเล็กนะฮะงดงามมาก หัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงแขนก็เซ็ตตัว เป็นธรรมชาตินะฮะ บริเวณส่วนสีข้างส่วนหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำตรงซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ บริเวณตรงพระอุระหรือหน้าอกนะฮะเนื้อก็มีการเซ็ตตัวผิวไม่ราบเรียบนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาในพื้นที่ส่วนที่ต่ำช่วง หัวไหล่นะฮะไหปลาร้า ก็มีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน การวางแขนนะฮะค่อนข้างจะสมดุล ประเกศนะฮะ พาดซุ้มออกไป เส้นสายสมบูรณ์นะฮะ มีความงดงามมาก พื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมาแทรกเต็มไปหมด พระพักตร์นะฮะค่อนข้างจะศอกคางแหลมตรงพระเศียรก็แหลมนะฮะแล้วก็มีตุ่มพระกันทั้งสองข้าง เรามาดูองค์พระองค์จริงไปพร้อมๆกันเลยนะดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ เนื้อมีการเซตตัวและผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ลำคอก็สูงนะฮะ แกะพิมพ์ได้ปานีต ช่วงไหล่ balance วงแขนงดงาม ตรงนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะฮะว่าเส้นชายจีวรเป็นจุดที่เรา กำหนดว่าจะแยกแยะว่าพระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะครับ มีพระพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เดียวนะฮะที่มีเส้นชายจีวร พระบาทซ้ายสันแข้งซ้ายนะฮะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ยุคปลายนะครับ ฐานบัวหรือฐานที่สองนะฮะ ฐานสิงห์ อันนี้เป็นกลุ่มของเหล็กนะฮะ อันนี้กลุ่มของเหล็กเป็นเหล็กที่มีสนิม พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับเป็นพระที่ ผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ แล้วก็เหล็กในดิน ในมวลสารที่มาผสมอยู่ในองค์พระนะครับ ถ้าใช้แม่เหล็กที่มีกำลังสูงนะฮะ ก็สามารถ ทำปฏิกิริยากับพระสมเด็จทุกองค์นะฮะเพราะว่าพระสมเด็จแท้ๆนะฮะจะมีการผสม ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดสระ นะครับ แล้วก็ภายในดินนั้นก็มีแร่เหล็กอยู่ใน นั้นด้วยนะครับ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะฮะปูนที่งอกขึ้นมาใหม่ๆก็มีลักษณะเป็นสีขาวนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ด้านหลังนะปูนก็งอกขึ้นมาหนานะฮะเป็นชั้นๆนะฮะ มีทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ บ่งบอกว่าระยะเวลาของการงอกแตกต่างกันในแต่ละจุดนะฮะ พระองค์นี้กับพระอีกองค์ที่กดพิมพ์ใกล้ๆกัน แต่ถ้าถูกเก็บไว้ในหีบ หรือเก็บในพื้นที่แห้งนะฮะ การงอกของปูนก็ไม่มากขนาดนี้นะฮะ น้ำในอากาศความชื้นในอากาศเป็นตัว ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของปูน จะมากจะน้อย ก็ขึ้นอยู่ ตรงความชื้นนี่แหละครับ พระองค์นี้มวลสารค่อนข้างจะดูลำบากนะฮะโดยเฉพาะอิฐแดงเพราะว่าเนื้อขององค์พระเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ เมื่อแยกแยะมวลสารลำบากแล้วก็มองการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลักนะครับ ตั้งแต่ผมลงคลิปมานะทุกคนก็สังเกตดูได้ว่าผมไม่เคยชี้ตำหนิพิมพ์ทรง ไม่เคยชี้ว่าต้อง ไหลยกไหลเอียงต้องมีเส้นนั้นเส้นนี้นะครับเพราะว่าพระสมเด็จ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกองค์แล้วก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์นิยม แพ้สากลเป็นเรื่องของวาทกรรมนะครับ อันนี้พิสูจน์ได้ลองไปดูคลิป พระสมเด็จ ของเซียนใหญ่แต่ละคนในปัจจุบันนะฮะ ที่เอามาชี้ตำหนิให้ดูกันแต่ละองค์ก็ไม่ใช่เป็นพิมพ์นิยมตามหนังสือบอกนะครับ ไอ้สี่พิมพ์หลักหรืออะไรนะ แค่เป็นวาทกรรมนะครับ ทุกท่านสามารถพิสูจน์ได้นะฮะไปเปิดดูในคลิปนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ นี่หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ ว่าที่จะปูนงอกขึ้นมาหนาขนาดนี้ต้องใช้เวลานะฮะ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็เป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ ถ้าพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลัก ก็คือปูนเปลือกหอย เวลาหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายไปตามพื้นผิวนะครับ องค์นี้ชัดเจนนะฮะน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายไปตามพื้นผิว ฟองอากาศก็ขึ้นมาชัดเจนแสดงว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็เป็นพระ ปูนปั้นจริงๆนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะดูเราดูเหมือนดินนะฮะแต่ว่าปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว เนื้อตรงเส้นซุ้มนะฮะมีการเซตตัวผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ เนื้อบริเวณพื้นคูหาก็เช่นเดียวกันนะมีสูงมีต่ำ ผิวไม่เรียบตึงนะครับ บริเวณซอกแขนนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะในส่วนที่ต่ำ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะ มีพุทธศิลป์ที่จำลองมาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัย เส้นสายครบสมบูรณ์มีความงดงามชัดเจนนะครับเนื้อหาเป็น เนื้อออกน้ำตาลแดงนะฮะ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นเนื้อสบู่เลือดก็ได้ แล้วก็เป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษเนื่องจาก มีการผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ลงไปทำให้แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่า พุทธคุณสูงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ